เห็นว่า
อืมพุ่นน่ะ
ขามน้อย
เดี๋ยวกล้วย เดี๋ยวกล้วยพอดีอะไรพี่น้องผม
ปลาแดก
ว้า
อุ้ย
ปลาแดกแล้วก็เบิดเด้
อืม ไปแซ่บบ่แซ่บ
ทางไหน
เพิ่นได้เป็นทั้งหนอห้วยเพิ่นได้ผมชนผม
ห่วยทางนี้เลย
ห้วยดุมเนาะ
เว้นช่วยมาทางนี้
โอ้บ่พาเฮ็ดแล้วให้พี่น้องผมโอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมานี่ก็มาพบมาพ้อซ่องแม่น้องเปลอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยมานี่กับแม่น้องเปลก็บ่ได้เกี่ยวข้าวหรอกให้พี่น้องเอ้ย พอดีคนแล้วแต่ว่าเด้เนาะแต่ก็ข้าวมันยังบ่แก่จะให้เกี่ยวเบิดนะให้พี่น้องเอ้ย นะมานี่กับทางป้าเนาะ ทางไอ้น้าลุงเพิ่มกับนี่แหละป้ามนเพิ่น เพิ่นก็เลยมาเกี่ยวข้าวมานี่ เพิ่นน่ะเนาะชวนเพิ่นก็นั่งนั่งพักผ่อนกันอยู่ให้พี่น้องเลยรู้สึกว่าเพิ่นสิพากันกินมะขามเนาะให้พี่น้องเอ้ยอันนี้แม่น้องเปลก็เลยสิมาไอ้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องมากินมะขามน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปนะครับไปหาไปส้มกันเลยเนาะ ทางป่ากำลังล่างกระโตกอยู่เนาะ อ่ะสบายดีดุ
สบายดี
อ่ะสบายดีก็เบิ่งกล้องน้ำละวะ
สบายดีป้าลุง
สิไปไสน่ะ
มาปิดประตู
ฮะมาปิดประตู ลมซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ใบไม้ใบตอกแล้วเดี๋ยวนี้ คุยาวๆลงมาเลยกวดก็บ่เป็นกวดเดี๋ยวนี้
ทำงานล่ะ
เออ
เป็นไง
หญ้าใส
ไหน
บ่มีแม่บอกหญ้าใบตอง อ่ะลงมาได้ไหมให้ปิดได้ไหม น่าจะไปกินบักขามน้ำเพิ่นอยู่บ่หั่นน่ะ
เออ
อ่านตามมือแนวเห็นบ่
ทำมือกับย่าแล้ว
ตามมือกระยาแล้วมันบ่เจ็บบ่ เอามือปิดดีๆลูก
อืมผมเกิด
บ่มื้อนี้คือแต่งตัวเรียบร้อยแท้มื้อนี้ บ่หาทรงผมค่ะ คืองามแท้ทรงผมนะอย่าสิไปโชว์พุงว่าสาเอ้ย พุ่นแนมเลยมื้อนี้เครื่องเด่นเพิ่นเอาให้พี่น้องมื้อนี้ เต็มโต๊ะมื้อนี้ล่ะแทนที่โต๊ะสิเป็นหม้องนั่งสะอาดแนมเลย สันเฮ็ดเนาะลูกเอ้ย ฮะปล่อยเพิ่นไว้พี่น้องเพิ่นไม่น่าเด็ด ไป พากันนั่งซุบลูกอยู่ มาเบิ่งปลาก่อน อ้าว ปลาล้างหม้อให้เลย ปลาล้างเลยเด้อบ่ เลยบ่ <laughs> สบายดี
สบายดี
<laughs> เออสิล้างว่านี่ก็ไปล้างเนาะคนขาวคนน้ำคำแล้วกา เฮ็ดให้นี่ก็จบ
พักพักคนก็ให้แม่นปิ้นหัวปิ้นหาง
อันนั้นบ่
แม่น
ไอ้มันไหลเด้
ฮะ
วันนี้พอน้องเสือก็ได้มัดเงื้องขึ้นเทิงพุ่น <laughs> มันมักรุด ไปจับขึ้นเทิงพุ่นบัด
แล้วมันมันรวมบ่
แม่น ได้มาขามมาแล้วบ่
ยังแล้วบ่
ไพ่แปะมาขาม
ตายได้ไปเอา
อ่าน้องชายแปะบ่
อืม ขึ้นไปเอาตอกกันไป
ต่อจะมาลงมาบ่ใช่ อืม ยืมข่อยกันก็ได้อย่าขี้ข้านขึ้นน่ะแล้วเจ้าก็มาใส่ข่อย
เห็นบ่
อ้าวมีอยู่น่ะ
มันขึ้นไปให้ตังค์เพิ่นได้
อ๋อจะได้สักขึ้นไปเอาฉัน
ไม่ยืมบ่
แค่ต่างบ่มีแค่ต่างสองพื้นหนึ่งไปปกหลายวานนี่
บ้านเราไม่ให้ยืม
ขาดบ่แล้ว ที่หลายพื้นอยู่ขาดบ่ได้
เพื่อนผืนนึงน่ะไปซื้อเอาร้านเวียดบ่ให้ซื้อยำเวียดบ่
อ๋อมีก็ชื่อนี้แล้วข่อยก็ ซื้ออันนี้แหละอันนี้ยาวเลย จักเพิ่นขายตามเม็ดเนาะ
เม็ด
เม็ดเอาสามพันบอกเลยมาหกพันแหละ
อืม
ไปซื้อกี่เพิ่นได้พี่กายนี่จะได้ปีนี้ แค่ต่างซื้อแต่
น่าจะ เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นตัดไว้
บ่ได้แต่เฮาจะเอาแล้วเพิ่นก็ตัดให้ใช่ไหม เพิ่นตัดมันก็มีคือกัน แต่เพิ่นตัดให้ใหม่เลยทันที เลยค่ะไปเบิ่งทางนั้นก่อนให้พี่น้องพากันนอนกองเข่งอยู่ อ่ะมาเบิ่งทางนี้ให้พี่น้องบัดนี่ อ่าแจ่วปลาแดก อ่าคือหน่อยแท้
อ้าวมาอยู่หน่อยโทษ
บ่
บ่ได้แก้วนะ
ปลาแดกไข่เบิด
ใกล้แล้ว
บ่ อ๋อเทใส่เบิดแล้ว
เจ้าไม่กิน
ใส่เกลือแล้วนะมันจะได้หลาย อืมตัวตัวแท้เนาะ ไอหอมก็มีอยู่หอมผักบัวหัวบัว หาบ่หายดอกก็ไปปลูกมันชื่อแพง
แต่ว่าเดี๋ยว
ต้องใส่เลยเนาะกินไว้นี่แหละ
สมุมีเนี่ยเนาะ
ซาโมมิ
ล่างมัน
โลละสิบพันว่าซื้อหมดละป้าหน่อยเดียว
นิ้วหน้าตรงเกี่ยวคอยบ่นะ
ยัง
ฮะ ประตูบ่ใช่ประตูนะ
ประตูอยู่นะ
รอมะขามให้พี่น้องไอ้บัดนี้นะ
หน้าบ่
โอ้ ผู้ยิงปืนก็ยิงเนาะให้พี่น้องเลยนี่ โอ้โหจะไปออกรบเลย
เอาเนาะ
อ้าว
ไม่อยู่ได้ขึ้นแล้วอยู่
อ้าวสบายดีเด้อบ่าวพา
สบายดี
ใช้มะขามนะ
หมู
เอ้าว่าไปบัดนี่ ท่านนี้
เดี๋ยวบ่แต่งแก้วลาย
ท่านนี้แต่งแจวมาเลย อ้าว
เชียร์ใหม่แล้ว
มะขาม <laughs> พอว่าอยากเนาะ
เพราะว่าเพราะว่า พาบอกแจ็คคุมเอา
นี่สายตาเพิ่นดูแน่ได้อ่านเพิ่นประตู
บ่ เน่ <laughs> มะขาม
มาล่างกันบ่
ไป
มาค้าม
อ๋อกระตุกกระบอกนั่นน่ะ
เออขับเอาอยู่
เออ เออ
หนังนี่เลยไว้
เอาไปล่าง
ไม่ไปเอาอันนู่นเอาบ่
บ่ล่างก็ย่าเดี๋ยวเจ็บท้อง
นุ่นฉันนุ่นนั่งอยู่นี่แม่นบ่
มาตกดินเลย
ขามบ่น้ำขาม
อ้าวกินมะขามพุ่นน่ะป้าเอ้ย กินน้ำเพิ่นบ่ มาเด้อไปมากินมะขาม
ไปเอาอยู่ใช่เนี่ย
ขาม
เอาเลย
นะ
อืมนั่งดีๆเด้อผู้สาวเอ้ย หาเอ้ยบอกตลอดได้นี่
เออกระโตกมาแล้วมามา นี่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 กระโตกกระโตก
อ่า น้ำลายแตกแล้วนี่
อืม
มือนอกมือเลือกแต่งมือเอานี่นะ
ยังพอมั้ย
กำลังกิน
เบิ่งชิ้นนั่นเดียวเบิ่งในชิ้น
ไอ้นั่นเรากินแซ่บๆจังหวะ
มาไว้พี่น้องเนาะ
มาหวานนะห่อนตีนมาลูก
อ่ะยับ ยับเข้ามามาดิ
ห่อนตีนมาลูกละ
อ้าว
อืม
อย่างเดียว
โคตรเดียวเนาะ
เจ็ดเจ็ดเอา
โอ้ยน้ำลาย
อืม
เนี่ย
แตกเลย
อ่ะกิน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 
มาใส่เกิบมาเนี่ยมา
ทานัง
คุยกับทำยังไงเอ่ย
อืม กินส้มมะขามให้พี่น้อง ให้นะพาไปกินบ่นะ บ่ยะ
อืม
แม่น้ำลายแตก
เอา อืม จะคำนะมึงค่ะ
เอิ้นเมียได้บ่อุภา
เงินอยู่
นะ
ไปกัดเบิ่งอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
เทื่อ บ่ บัดแต่แพงเมียบ่ ให้แต่เมียแพง
เออเรื่อยมีหายให้อย่างเงี้ยเรา
อืม เอออยู่เนาะ
อืม
ฮะ คนข่อยอยู่แห้ง
อ๋อเนาะธรรมดาได้เหรอ
นะแจว แจวธรรมชาติ
มันไม่ใช่ธรรมชาติได้เจียวปลาเด็กเจ้าได้เจ๊
แซ่บเลยค่ะบ่
อ่า เอา ว่าเจียวปลาเด็ก
อืม
เจ้าจะเบิดแต่หัวเนาะ ทำให้เราเจียวปลาเด็กปลา เจียว
มันต้องหวานนิดนึงเนาะ มันใส่หวานบ่
ขายความบาน เราจะบ่ได้ละ สาเหตุที่อยากแต่ง
โหทางนั้นกันยิงกันตุ้มๆเนาะอ้าว กินกันอยากกินบัดเลย พูด
เจ็บบ่
แซ่บอยู่แต่ว่า
เออ
แจ่วมันยังอยากจางนิดนึง
เดี๋ยวมีคนงงเลยตอนฉันโกรธ
แซ่บอยู่เนาะ
ไอ้นู่นเจียวอย่างให้นึงไอ้นู่นแต่กับบหวานให้นึงไอ้นู่น
เออ
โอ้แซ่บปะตัวนี้
มันจะนี่เหรอ
ถามจบได้
อืม คนละย่องเป็น
หนึ่งมากอะ
อ่านชมชมบ่ ชมบ่ว่า
กับไอ้ผักขะแยงเนาะนี่เนาะ
หนึ่งมากกับคนงามแน่แต่งกะ
อ่า
ก็เลยก็แซ่บ เอาพี่น้องเอ้ย
ไอ้แกกินเป็นเนี่ยนะ
ย่องกินเนาะ
งงเนาะ มาไปให้เต้ก่อน
คือแมงเปียวย่องย่องเป็นใช่ไหม
ผู้ไปเอาก็
อ่ะตรงนั้นแหละ
ขนาดผู้ไปเอาขนาดตาโล่ได้กับมาข้ามกัน
อ่า
จะได้กินกระแซ่บเบิดใบ ครับ
มาหน่อยพอจี
เอาไว้เนาะ สูงนะ
เนี่ยในถุงมันอยู่
นี่ไง
ขามในในถุงในจานในโต๊ะนะ ขาม มาเดียว หน่อยนึงไม่ได้หลายหรอก
ลองมา
มันสิหาหมากแหละ อืมเนาะบริกินบักขามเอ้กับหมักไอ้ผักขะแยงตะหึงแซ่บไหมพี่น้อง โอ้แจ่วก็เบื่อป่ะอืม <laughs> บ่พอดีกันเลยกับขาม
ผักกระแยงเนาะ
มา กินมะขามเด้อให้พี่น้องนี่แหละอืมอยาก
โต๊ะกระลาโต๊ะทงกระลาโต๊ะ
นี่
เปรี้ยวๆ อย่าเลย <laughs> ไหนหุบไหนเหี่ยวไป
ยาแล้วเบิดมะขาม
คนน่ะมักชมนะ
ยาแล้วเบิดมะขามได้หรอ
กินกินอยู่สองสามคำเนาะ อืม
หลานบาท้องได้ยังบ่ทันสิบ่ตก
โอ้ให้มัก ให้มักคือผัวกับบ่มักได้หรอก
แม่นอยู่
พอถึงอยู่ดิ
ถึงหมด
บ่อีกก็ถึงอีก
ลุงเอิงเปิดเบิ่งแล้วปี๊บเลยเนาะ
อันนี้จะแต๊ดบ่
มา
อันนี้จะแต๊ด
อืม
พอมันทะมันบ่
ชอบกระทะอย่างเดียว
อืม แน่นเบิดปาน ซ้ำกันมะขามเลย
เราไม่ได้นายเนาะ เอาละ
นุ่นหัวนุ่นมันติดมา
อืมพุ่นน่ะ
ขามน้อยๆ
ยกถ้วย ยกถ้วยพอดีเลยพี่น้องพุ่น
ปลาเด็ก
ว้า
อุ้ย
ปลาเด็กแล้วก็เบิดเด้
อืม จักแซ่บบ่แซ่บ
ให้ว่าตุ้ยเขาตุ้ยขึ้นแล้ว
โอ้ย
ขนาดปากอะไรนะซ้ำล็อกอันดา เสียงสร้างห้อง กินอ้อยเลย
เออ กินนม
นะเมื่อกี้ยังย่องอยู่เลยวะมันนี่
นมไม่ได้ดอก
น้ำยังค่ะ
มาเบาจำ
อืมแซ่บแซ่บเบิดบาน จักแซ่บบ่แซ่บจนคุยถ้วย
โอ้ยดู
ไผ่เล่นเยียทอง
ไออากาศร้อนๆเนาะมันเลยกินส้มแล้วเข้ากันติบัด
โอ้ยปะเราต้องไปเอาต่อเพื่อนเนี่ย อากาศเอาไว้อากาศอะไรอยู่นี่แล้ว
นัว
ยังไปพอแดด
อยากกินนม
อันนุ่มยังนะ เขาบอกอยู่ข้างในตู้เห็นอยู่เห็นบ่
ๆเอา อืมอยู่ในตู้ได้ลูกย่างแพ็คหนึ่ง
ตายเด้อหากินมันประมาณได้มาทั่วได้อันนี้ตายคุณยายอันนี้
หากินบ่ซอกได้บ่ได้ซอกได้นะ เห็นก็กินบ่เห็นก็บ่กินได้นี่นะ โอ้
ลูกมาแล้วนอนนอนแล้วบ่งมันตื่น
ไปทางไหนบัดน่ะ อืม ให้แม่ไปใช้นะ บอก ป้าเจ้า
เอ้ยนุ่นเห็นแล้ว
ดุนแบบไอ้ เล่มถ้วย <laughs> สงสัยขาดสมจะหึง
ยา นุ่นชูมือเลยยารู้ไหม ชูมือพวกกันแซ่บชูมือกัน นี่
ยังลูกแม่เมื่อตอกเลยลูก
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เจ้ามา
แม่เมื่อตอกเลยแม่มา
โอ้คำมูว่ากับที่คุยไปตืม
แม่มาลูก
เดี๋ยวเขาได้มาเซ็นเรื่องขนาดนะกวนคน
อยู่แล้วแหละ
เอ้ยนี่แม่มานี่แม่มา อืม สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง
อ่า
พ่ออยู่ค่ะ พ่ออยู่
อ่ะเต้นเต้นเต้น อ่ะเด้ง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 อยู่
นี่ทีนี้
คุณ คุณให้คือนนเด็ดพนะเฮ้ยนนสอนพนะแม่ เรามากินส้มเนาะพี่น้องยางมาหาสาวน้อยในเพิ่นเด่นพอดีเพิ่นนะ
แช่
ป้าได้น้ำมาหวดเด้อเด้อน้ำมาล้างเด้อนี่ แสบใส่ดงนะเป็นยังคือแสบ
แช่ก็มาถึงหน้าแม่นี่
อ้าว ถือหมองไหน ถือบาทได้บ่
อืม
เออไปถือยังมาเด้อนี่
จุกบ้า
อืม มีแต่น้ำมาหวดด่างอย่างเดียวแล้วอันนี้เพื่อนแช่ กองเด่นสาวน้อยมาพี่น้องเลย ไปพี่น้องเลยดังจากเพื่อนกินมะขามเรียบร้อยแล้วไงพี่น้องเลย อากะสิพามาเบิ่ง
ไม่เชื่อ
ในทางเพื่อนคนเขาเนาะ
หัวอยู่
คนเขามาให้ทางป้าแล้วไงพี่น้องเลย
ร้อนว่ะ
โอ้ ไปเรียบร้อย นั่นก็นะฮะ ข้าวเจ้าฟองต้นใช่เนาะข้าวยีหนุกมากิน ประมาณ
มัน
ประมาณต้องเปิดรัสเซียครึ่งนึง
เขานั้นเจ้า
อันนี้นะ
ก่อนจ้ะ
ถ้ามาปะไว้อีกนี่ไม่ได้ย่างในมือเลยกะ
เขานั้นก็นก
เหียนว่า
นกกระจาบกมากิน
เพราะว่ากินบ่อ๋อสงสัยแม่ต้องเปลวใจบุญคักสะบัด เนาะ
มันมากินนะจะที่
แม่แม่น
ของเจ้านั่นกินของเจ้า
คือจริงมันหกแค่นั้นน่ะเนาะ
ใจบุญ
นกกันแพ้
ลงอยู่
ใจท่านคักเนาะ
เจ้ากินของเจ้านะ
หมอมนบ่ลงเนี่ยทางนกมันมาอยู่บางเป็นแป้นนกพวกนี้นกกระปีดนี่
ขนาดนกกะยังบ่ย่าน
มันกระจาม
นกแพ้ได้กิน
ข่อยก็คิดอยู่เลย
อ่า
นกของคนอื่นก็บ่กินบ่กินแต่ของข่อยบ่
กินของเจ้าแล้วเจ้าใจดีเนาะคือว่าแล้วคือว่าดีน้องนะ
ฉันว่า
หนูก็ล่มบ่เนี่ยนะ
ของแม่น้องเดี๋ยว
ใช่บ่เกี่ยวได้ล่ะ
เลยนะ
เกี่ยวได้แล้ว
เกี่ยวบ่นะ
แม่นจกเอาแล้ววาดเลย
มันชุกมันบ่ชุกนะอันนี้
แม่น
ขนาดว่าจกได้ยังกอเขาบางไงนึง
อันนี้นะข้าวเจ้าตัวนี้นะ
เจ้าบ่
ข้าวเจ้าส่วนนี่นะ
อืม
ตัวนี้นะข้าวเตี้ย
อืม
ข้าวเจ้าได้สองแถวเกี่ยวยังโมเบิดเด้
ไอ้เตี้ยก็มีบ่อยู่น่ะ
มี จกเอาได้น่ะไปดอนไปดอนน่ะ
ทุกคน
ข้าวข้าวเตี้ยน่ะพวงนักคัก พวงต้น
แม่นบ่น่ะ เรียบร้อยบ่น่ะ
แล้วเด็กตัวผู้
โอ้ยเห็ดเบิดอยู่หาจักสิซ้ำไร ข้าวมัน
นี่น้ำเปลือยเฮ็ดสองพูด
แม่น จะได้ปีหน้าสิป้าสิเฮ็ดก็ให้ป้าเฮ็ด เพราะทางสาวเพิ่นบ่เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แต่นี่ยังบ่แห้งเลยเนาะ
ข้าวสู้เฮ็ด
เห็ดน้ำมันคือเก่า
บ้านคือเก่า
บ้านเอา อันคำลูกเคยอยากลำแค่ลงมาลำ
ลุงเหิมดำไปแล้วลำดิ
เฮ้ยลุงเฮิมมาขอบายลุงเฮิมมา ลุงเฮิมลุงเฮิมมาไปแล้วลุงเฮิมมา
ตั้งแต่วานแล้วลงมาใกล้หน้าอีสองเทื่อบ่ถ้าจำได้นี่
ป่า
ทางลุงเหิม ทางป่านี่ประมาณสามเทื่อเนาะ เทื่อที่สี่ไม่เกี่ยวเลยนะพี่น้อง
ก็อื่นนี่แหละ
ทำเอิญนี่เนาะ
อื่นเห็นลงมาเกี่ยวอื่นครับ
อ่า
แล้วลงมาเกี่ยวถ่าเด้
เฮ้ยนะ มันสิมาบ่
นักไว้เขาเนาะ
กี่จักสามมื้อแล้วบ่ สามสี่มื้อเนาะ
ว่าเขาห้างมือก็ได้แล้ว
เริ่มมาเอิญก็เริ่มวางแล้วเมินนี่เพิ่นคนแล้วเพิ่นก็เกี่ยวต่อแม่นบ่ เกี่ยวต่อก็ได้ได้เติบดีดอกเพื่อเพื่อคำ
เออเฮาเกี่ยวตัวนี้นี่ก็ ถ้าว่า เขาตัวนั้นมันก็สิได้แดงขึ้นน้ำเขาเจ้าตัวให้นั่นน่ะ
แม่น
เพราะว่าลูกมันเด้ลูกมันก็ยังนั่นอยู่เนาะ
แบบนี้เนาะแบบนี้เป็นร้อนใช่ไหม
เออเป็นดอนนะ
จกเอาใช่ไหม <laughs> มองอะไรมันเขียวก็ไว้เพิ่นมาเกี่ยว
เขาเฮาได้เป่งน้ำออกเบิดนั่นเหลืองไว้
อืมจะข้างเป่งอะเป่งกันทางไหน
แม่น เพิ่นได้เป็นทั้งหนอห่วยเพิ่นได้โห
ป้า
ชนพอ
ห้วยทางนี้เลย
ห่วยดุมเนาะ
แม่นห้วยมาทางนี้บ่
นางขึ้นนางขึ้นนางขึ้น
โอ้บ่พาเฮ็ดแล้วให้พี่น้องผมโอ้ โห
อ่าได้
หนักๆ <laughs> อะไร
เขาหัวแล้ว
ไปบ่เห็น
ข้าวเจ้าป้าใส่สองให้เลยเนาะ
เอาเป็นหอยนะคอยสิบ่ไหวเลยโอ้
แม่
เพิ่นกินแต่ข้าวเจ้าแล้วให้พี่น้องข้าวเหนียวเพิ่นบ่ค่อยเน้นปานใด
บ้าเสือตัวนี้นะ คอยสิห้องบ้าข่อย มาได้หนัง
ก้อนเข้าก้อนเข้าก็จะคือกับตัวลุงเฮิมแพ้เนาะอ้วนไปแล้วกันเนาะ
<laughs> คือกันซ้ำติ
อืมเบิ่งเลยเด้อสอง พ่อพี่น้องเอ้ย
น้ำปะแม่จะซื้อมาเนี่ยป้าถือลงมา
ให้กินเด้อ
กินแล้ว
ลูกรวยครับเนาะ
มันกินบอก
คนงานหกคนเอ้ยหกคนนี่น่ะจองไว้เด้อแล้วคนเด้อจะเห็นไปทางไหนเด้อ
โอ้ยสองแล้วคนคนที่เจ็ดมันไม่นับหรอกนี่
คนที่เจ็ดบ่มาเนาะ
มันเจ็ดผมมาหากันมาตอนแรก
เพิ่นก็ถ่าอยู่
เกี่ยวเข่า
เกี่ยวข้าวเจ้ากันเนาะ
เกี่ยวเข่าด้วยกัน
อ่าฉันแล้วคนที่เจ็ดเพิ่นก็บ่นับเลย
ให้เราว่าว่าข่อยว่าสิออกงานให้อื่น
เอา
อ่าทางมาพาจอกงานบัด มาพาไปก็จองว่าลายแล้วบัดนี่ ขอลาทางนั้นก่อนเด้อ
อืม
ป้าหาสิ
ข่อยกับอื่นกับลุงเฮิมข่อยสิบ่ได้ให้ลุงเฮิมบ่ให้มา
อ่าน เจ้าจะไปใช้อีก
เนาะ
เจ้าจะไปใช้
โอ้ลุงเฮิมเพิ่น เพิ่นหมอคนแล้วเนาะเพิ่นหมอแล้วเพิ่นว่า
อ๋อลุงเหิมจัดการเองเลยบ่อ๋อ
อืม
จากได้สามชั้นกับหมูน้ำได้เนาะ
อืม
มีคนนี้บัดเลย
ยังคือ ยังคือเป็นคนหนีเนาะ
สรุปแล้วก็ลุงเฮิมกับไอ้
โอ้โสนี่บ่ได้
แม่เน่ๆเนาะ คนเคลียร์เองเหมือนเนาะ
ป้ามัน ฝากมึงค่ะ
ป่ามนแหละเนาะ โอ้แน่ละ วัน วันหนึ่งคุ้มเลยนะหอยพี่น้อง <laughs> ทั้งคนทั้งมัด
ทั้งขนทั้งมัดดิ ทั้งเกี่ยว
ข้าวพันวะ
เห็นไหม
เพิ่มสามพันบ่
เขาถามก่อนได้ ถามก็ว่าเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยววันวันวันไร วันเช้าอ่ะ
สามพัน
เขาอ่ะ
สามพันพอดิ
เอาอยู่เพิ่นนั่นฮะ
อืม
เอาเร็วนะ
เอาแล้ววันนี้
แล้วว่าอะไรเพิ่นจ้างวันละสามพันเองแล้วว่า
เด้อเด้อเด้อแพงเด้อ
อ๋อ
มีคนถามแล้วนะแล้วเถอะมีแค่ว่าสามพันเองแล้วว่า
พันละเก้าพันว่ะ
ทั้งทั้งเกียวทั้งลำไอ้ทั้งเกียวทั้งหาบ
เออเขาเกี่ยวทั้งมัน
แม่น
ปลาโตเขาอ่ะ ปลาอัน เขาเกี่ยวให้เด้อว่ะ
<laughs>
แม่นี่ว่ะ
อ้าวฝ่ายไม่กระดาษคนแตกว่าได้ล่ะ <laughs> เอามาแต่เคยไม่เถาใช่ไหมนี่
ไม่ถามว่า
ตักไอ้รองเอามาจากมาใช่ไหม อ่า
เทิงมัน
เออเห็นแล้วอะไรกัน มันไปกันเนาะ
ชี้มันจังบ่ไหลก็มึง
จอนหมากงามค่ะเจ้า มันคือขาวขาวขึ้นตะกี้เนาะพวงนัก พวงใหญ่
ธรรมดาแล้วตัวเขา
ไผ่เห็นไผ่กระทามได้ได้ไผ่บอกเป็นขาวเจ้าเลย
นี่บ่
อืม
แม่นมันบ่คือขาวเจ้า กาขาวเจ้ามันสีพวงยาวเหียดเด้แต่นี่พวงใหญ่
แล้ว
เดินเรียนมาพี่เรียนแบบหน้าผมนี่เนาะ
เอา เรียกว่าอะไรก็กินแค่กลางมันมันก็
<laughs>
หมากมันเละมันจ่อว่ำลง
แน่นอนบ่
นอนเลย
มันสีเนี่ยเนาะ
สาวตบหลากสองสามบาทรับบาทเลย
มันจะเด้กินให้คุณอยากว่านั่นเนี่ยแห้งว่า
เรียบร้อยข้าวเจ้า
เฮ้ย
กลับมา
เนี่ย
ของเพิ่นว่านะ จับพ่อเข้าไป
ตอนตอนเข้าไปหมากมันยังบ่เหีย
ไม่เกี่ยวได้ไม่ได้
หืม
เกี่ยวว่าเดี๋ยวจะสิปั่น
เกี่ยวพวกข้าวสุกนี่แหล้วปั่นพร้อมกันกับเจ้าหั่นแหละ
กินมันอยู่ห้องมันด้วย กลางมันได้
บ่แล้วพุ่นโอ้เหิงเติบเด้ <laughs>
เออ
ถ้าว่ามีคนมาปั่นก็ปั่นนี่แหละเกี่ยวเกี่ยวชุ่มข้าวรอนี่แหละ
ทั้งเมียนทั้งยังไงเพิ่นนี่ได้นี่เนี่ย
แม่งว่านนี่ข่อยเมียนเองข่อยน่ะแต่ว่ามีคนหาบเมื่อวานนี่
เมียนให้เพิ่นเก็บแล้ว
ดีแต่ว่าบ่ได้หาบเองเนาะ
อ่าเกี่ยว
เก็บเองเมียนเองวานนี่
เออเก็บเองอีก
แม่นแต่ว่าบ่ได้หาบ
โอ้เก่งแท้
ทางนอกคนหาบวานนี่นะ สำเลียงซื่อเนาะ
ไม่มาใส่
มาเต็ม เป็นนี่เด้นี่มันเป็นยาวสองสองคนมันเป็น ยาวอะไรวะดิ
ฮะเด้
อ่ะมื่นจะออก
เขาไอ้เตี้ยนั่นกะ เบิ่งมาหน่อยบัดเกี่ยวไปแล้วก็ตึ๊บเลยนั่นก็ตึ๊บตึ๊บ
ไปเองนะ
ถามแล้วลองพวงนักชาวบ้านนี่ชอน
เขาอ่าน
ท่านเดียวกันบ่
บ่คนละพันอันนี้เตี้ยเดือง
เอาเจ้าคือเอาน้องพยูเวนบ่
บ่
บ้านได้
บ่บ่ได้เอา
เอาต่อขพัดเจ้าไปเอาไปบ้านได้
อันนั้นขายเตี้ยเดืองของเอื้อยขายเตี้ยแดง
เรียกเรื่องทางคนนั้น แม่นบ่
<laughs> มัน มันเครื่องสอบเลยเลยข่อยเลยบ้านไฮนี่กับไฮนั่นคนเครื่องเลย
อ๋ออ๋อจริงเหรอพัด
เสียไว้แนวมันอย่ามันอย่ามันรับอ่ะนะก็เลยบ้านนั้น
อืม
อย่ามันรับแนว เพราะว่าเขาอันนี้นะกล้ามันยับให้พี่น้องเลย
เกี่ยวเข่ากันเด้อบ้านไปหาแนวกันใช้เกิบจะเด้
เกือบข่อยผู้
เพื่อนบ่
ผู้ได้ผู้ ตากมาแถวลาวนี่แถวนั้นน่ะ <laughs> แต่แต่เกี่ยวว่ามีนะเกี่ยวแล้วมันเบาดีเกี่ยว
ไม่เกี่ยวบ่
อ๋อเกี่ยวมีก็มีบ่เข่าอ่ะละ
ได้ตะเกียงหน้าเจ้าบอก
อืมข่อยว่า
มันจะไปใช่
เอาข่อยเบิ้งเลยเกี่ยว
เออน่าไปเอาหมากอันคืนไม่
อะไรเนาะ
บอกป้า
ถอยได้
เกี่ยวเนาะ
<laughs> เป็นหยัง
เสียสละให้
ป้า
<laughs>
ป้า ป้า ได้ตะเกียงหน้าเจ้าบอก
เกี่ยวบ่เข่าแล้วนะหมองไอ้พาทางขยะนี่
มันเกี่ยวกับเขามันเมื่อย
อันนี้ข่อยกับบ่เข้าคือกัน
มันมีอยู่อีกเกียวหนึ่งมันหาอยู่ในกระสอบเลยมันค้นบ่เห็น
เกี่ยวไหม
ซื้อใหม่ด้วยนะ
<laughs> นะขวัญเพื่อนพี่น้องเพิ่นพากระโดงเกี่ยวเข่าต่อเลยเนาะ เพิ่นค้นเข่าโตที่เกี่ยวเมื่อเมื่อเช้านี่เนาะเพิ่นมากองไว้ อ่าโอเคสำหรับพี่น้องไว้สำหรับวันนี้แม่น้องเปลวกับจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอดสำหรับวันนี้สบายดี สบายดีเด้อ
ไปดิ